ชื่อนายรัฐภูมิ โสรัตน์ มาอ่านหน่วยที่หนึ่งทฤษฎีแม่เหล็ก ขั้วแม่เหล็กของแท่งแม่เหล็กแต่ละแท่งจะมีสองขั้วคือขั้วแม่เหล็กเหนือ เอ็น และขั้วแม่เหล็กใต้ เอส อำนาจแม่เหล็กที่แสดงออกมานั้นจะเกิดได้สองลักษณะ คือการผลักกันและการดูดกันโดยที่ขั้วแม่เหล็กจะทำให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็ก ซึ่งบริเวณที่มีอำนาจแม่เหล็กจะเรียกว่าสนามแม่เหล็ก ค่าต่างๆที่ควรทราบเกี่ยวกับแม่เหล็ก เช่น ความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็ก แรงดันแม่เหล็ก ความเข้มของสนามแม่เหล็ก ความซาบซึมได้ โดยค่าต่างๆเหล่านี้จะต้องนำมาใช้กับการคำนวณขั้นพื้นฐานของเครื่องกลไฟฟ้า เส้นโค้งกำเนิดแม่เหล็ก เป็นเส้นโค้งที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความหนาแน่นของเส้นแม่เหล็กกับความเข้มของสนามแม่เหล็ก เรียกว่าเส้นโค้ง บี เอช โดยวัสดุแต่ละชนิดที่เป็นสารแม่เหล็กจะมีลักษณะเส้นโค้ง บี เอช ที่คล้ายคลึงกันแต่จะมีความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กต่างๆ ทั้งนี้เพราะว่าวัสดุที่เป็นสารแม่เหล็กมีค่าความซาบซึมได้ไม่เท่ากัน ถ้าสารชนิดใดมีค่าความซาบซึมได้ที่มากกว่า ก็จะให้ความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กมากกว่าที่ความเข้มของสนามแม่เหล็กเท่ากันครับ